อ่า ก็นานๆครับ เสียงดังสักทีครับ ลิเวอร์พูลครับอ่าใครเชียร์ก็ ยังไงก็ดีใจด้วยครับส่วนใครเป็นแฟนแมนยูก็ช่วงนี้นะอยู่ในช่วงขาลงครับ เป็นไม่ได้ก็ อย่าไปดู ตามร้านเหล้าครับตอนนี้โดนทับถมไปเยอะครับ
ช่วงนี้คุณพูดถึงแมนยูบ่อยนะครับ
ก็ไม่หลายๆคนบางทีอาจจะไม่ได้ดูครับก็เราก็ทบทวนสกอร์ให้ฟังครับสำหรับวันอาทิตย์
นะครับ มีบางคนครับบอกว่าต้องซื้อคาริมเบนซีม่าครับจะได้แก้กาดว่างั้น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เบนเบนเซม่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีม่าครับซีม่านั่นคนละ
อ่า เอาฮะขอบคุณครับที่รับครับ
คนละอันครับ อ่าแล้วมาดู เกมสำหรับคู่ที่สองครับวันนี้เป็นทางด้านรัชดาฟอเรสต์ครับมาในชุดสีส้มครับโอ้โหเจอกับทางด้าน หมอออโต้เนี่ยมาในชุดสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ
เป็นทางด้านของรัชดาฟอเรสครับได้เซตเกมขึ้นมาก่อนครับอ่าแล้วจับลูกนี้ บอล ยิงหลุดออกข้างไปครับ
ก็เดี๋ยวต้องพยายามจับตาดูว่าสำหรับศูนย์หน้าของรัชดาฟอเรสต์ครับช่วงนี้แม่ฟอร์มกำลังดีเลยครับมาเจอกับหมอออโต้ที่ต้องบอกว่าตอนเนี้ยทำไปทำมาเนี่ยหมอออโต้เนี่ยขึ้นมาอยู่ต้องบอกว่า หัวตารางแล้วครับเพราะฉะนั้น ไปไปมามานี่ก็มีลุ้นอีกทีมหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นครับอ่ะ เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
บอลเหมือนโดนต้นแขนครับ
ไม่อย่าไปเลียนแบบ ฟาบิโอครับไม่ดีครับราฟาเอลนี่ไม่ไม่ดีครับบอลเอาไม้เอามือไปจับนี่ไม่ได้ครับ
ยังอีกยังอีกยังอีก ได้ดูข่าวปะครับข้างบ้านโวยิงลูกซองครับตาย
เอาแล้วที่ตรงนี้ยิงลูกนี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแม่งขึ้นเฟซทุกวันนี้แม่งกูมีแต่ข่าวเรื่องนี้จริงๆนะ
บอล ออกหลังครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูก ตั้งเตะของหมอออโต้
ไม่ด่ากันเองก็ลิเวอร์พูลดีใจ ผมอยากจะเล่นเฟซที่ช่วงนี้
ไปออกตัว
ฮะ
ไปออกตัวช่วงเนี้ย
เปิดยาวตรงนี้
ผมไม่ได้ออกตัวนะผมไม่ได้ออกตัวมานานแล้ว
ยังสกัดไว้ได้ครับ เป็นลูกทุ่มหมอออโต้อีกครั้งครับทุ่มยัดขนาดเส้นเข้าไปครับ เดี๋ยว
กีด
คืนลูกนี้ครับ
กอล์ฟ มาแล้วข้างหน้าแม่เกี่ยวจังหวะนี้ยังกระดกแล้วให้มาข้างหน้าเกี่ยวแล้วล้มไปผู้ตัดสินไอ้ฟาวครับโอ้โหเลี้ยงไปต้องบอกว่าเหมือนใช้มือเหนียวนิดนึงครับ
ใช่ครับเป็นจังหวะเหมือนมือเหนียวจากด้านหลังครับให้เป็นลูกฟรีคิกครับของรัชดาฟอเรสต์ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของ รัชดาฟอเรสต์ครับ
อ่าแล้วมาดูครับสำหรับรัชดาฟอเรสครับ ฟรีคิกจังหวะนี้เยอะออกทางด้านขวาครับนอกกรอบเขตโทษครับ
ดูว่าจะยิงหรือจะมีลูกสูตรฮะ
ใช่ครับ อ่าไหลมายิงหนึ่งหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับโสครับ
ใช่ครับถือว่าเป็นฟรีคิกนรกเลยครับลูกนี้ลูกสูตรครับไหลมาแล้วกดเต็มข้อครับบอลเสียบ ตัดถ่ายเข้าไปครับขึ้นนำนะครับรัชดาฟอเรสต์
โอ้โหยิงลูกนี้ตะข่ายแทบขาดครับโส ตบวางด้วยขวาวันนี้เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยครับแต่จังหวะฟรีคิกเมื่อสักครู่ครับมีทีเด็ดครับนี่ครับเติมขึ้นมาแล้วเพื่อนเล่นลูกสูบครับไหลมาแล้วยิงหายเลยครับหนึ่งศูนย์ครับเกมผ่านไปแค่สองนาทีเศษๆครับตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับสำหรับทางด้านรัชดาฟอเรสครับ ไปทิ้งขึ้นมาโอ้โหข้างหน้าเก็บได้ไม่ออกด้วยครับแล้วเปิดชันหลับลูกนี้ออกหลังครับโอ้โห
เป็นลูกเตะมุมครับของรัชดาฟอเรสครับ พอกันสั้นๆฮะ เลี้ยงแหวกเข้ามาเปิดลูกนี้ติด ปล่อยออกข้างครับเป็นลูกทุ่มอีกครั้งของ รัชดาฟอเรส ลองยิงลูกนี้ยังสกัดไม่ได้ครับ เก็บลงดีครับ
ว่าจะชินนะไม่ชิน
เคาะคืนหลังเซตกันใหม่ครับรัชดาฟอเรสครับตาม ยังคง เปิดลูกนี้เอาครับ จังหวะเดียวลูกนี้จะพลิกยิงด้วยซ้ายติดครับสามอีกทีข้ามคานครับ โอ้โหครับมีโอกาสได้ลุ้นขึ้นครับ สำหรับมอโต้ครับแต่จังหวะจบสกอร์ยังไม่ได้ครับบอลข้ามคานออกไป เอาเปิดมาไม่ดีลูกนี้ เก็บได้ตรงนี้ไม่ผ่านครับ ปั๊มบอลกันอยู่ จังหวะสุดท้ายครับเก็บได้ครับมอโต้เลี้ยงตัดเข้าตรงกลาง แย่งได้ครับรัชดาฟอเรส นะครับ ยังคงแบบ ขึ้นไปขึ้นมาครับเกมมันยังรูปแบบเกมยังทันกันนะครับ
ด่าทุกวันน่ะ ยามมันได้กี่ขวบเนี่ยใช้เงินไม่เป็นใช่ป่ะ โอเคใช้เงินไม่เป็น
มอโต้ยังคง เซตเกมขึ้นมาเรื่อยครับ ค่อยๆเจาะค่อยๆหาช่องครับตรงนี้บังแล้วจะพลิก มาจังหวะสุดท้ายครับตามมาสกัดทิ้งไปได้ครับ
อ๋อไอ้เหี้ยมีวอร์มเอวด้วยนะแม่งธรรมดาไหน
ถูกอีกทีนึงครับของมอโต้ครับ จังหวะนี้ตัดได้แล้วแล้วครับกระชากทางด้านซ้ายครับ เปิดตรงกลางลูกนี้ ลึกมาแถวสองไม่ได้ครับตัดได้ครับมาตัวครับ พลิกมาสวยครับ แล้วจะ อ่าครับต้อง ยังย้อนขึ้นตั้งกันไปครับ ค่อยๆเซตค่อยๆต่อกันอยู่ครับมอโต้จ่ายทะลุตรงนี้แล้วยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหครับผู้รักษาประตูครับ super save ครับเซฟด้วยเท้ามาครับ
ยังเป็นบอลของออโต้เพชรให้ออกมากิจดูว่าจังหวะนี้จะเข้าไปยังไงครับข้างในเปลี่ยนแกนกลับมาตั้งกันใหม่ครับลิลลี่ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ
บอลมันเหินข้ามคานไปครับลูกนี้
สำหรับทางด้านรัชดาฟอเรสต์วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อย full team เท่าไหร่ครับ เจ็ดผู้เล่นที่สตาร์ทมาเนี่ย จริงๆถ้าตามตำแหน่งอะโจไม่ได้เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ โอ้แล้วจังหวะนี้จ่ายบอลออกข้างไปเองครับ
น้องผู้โสทีมออกตัว
นะครับมาดูกันต่อครับได้ทุ่มครับรัชดาฟอเรสครับ สกอร์ยังคงนำอยู่หนึ่งลูกครับ แล้วชิงตรงนี้ดักได้ครับ เปิดกลับมาด้านซ้ายแล้ววางลูกนี้ปรับได้ครับ แล้วลูกด้านขวาครับยิงลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปครับ
ทุ่ม ขึ้นหน้าขาแล้วข้างหน้าโอ้โหให้มาหลุดครับจังหวะนี้ต้นเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ มาชัดเจนเลยครับจังหวะนี้จับบอลด้วยเท้าซ้ายครับคล้องบอลมาแล้วยิงซ้ายหายเลยครับเสียเสาสองครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องชมคนจ่ายครับจ่ายมาเลยหลุดทะลุครับสายตาคมมากครับ
ใช่ครับ คนจ่ายเมื่อสักครู่ที่ assist มาให้น่าจะเป็นทางด้านเบนซ์ครับจากด้านขวาครับโอ้โหนี่ครับ เล่นกันเข้าขาเหลือเกินครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับขึ้นนำเป็นสองประตูศูนย์อุ้ยหมอโต้ต้องบอกว่าเริ่มเกมมาไม่ดีเลยครับตอนนี้เกมมีปัญหาครับ แล้วยังไงครับจะมีการขอเปลี่ยนตัวโอ้โห ถอดศูนย์หน้าออกแล้วเอาศูนย์หน้าลงครับนี่เล่นต้องบอกว่าตำแหน่งก็ใกล้เคียงกันครับเป็นทางด้านคิวครับลงมาแทนกิจครับ อ้าวตอนนี้ลงมาประสานงานกับลี่นี่จะประสานงานกันได้ดีแค่ไหนครับแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับมออโต้ครับจังหวะไปเกี่ยวขาครับ
ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของหมอตัวครับ เปิดยัดเข้ามาโหม่งทิ้งอะ ทุ่มต่อนะครับมอโต้ ลูกนี้ลองซองครับบอลมันไม่ตรงกรอบครับเข้าหน้าต่างครับ เล่นสั้นฮะรัชดา อยู่จ่ายตรงกลางลูกนี้ หลุดเข้าด้านขวาครับจ่ายลูกนี้ยังคงเก็บได้ครับแล้วจะแหวกลูกนี้ จังหวะสุดท้ายครับมาที่ อาครับตัดได้อีกที ครับจังหวะสุดท้ายครับแก้ไขมาได้ครับ เด็ดเกมกันใหม่ครับบอลโต้ กระชากหลุดทางด้านขวาแล้วจ่ายเข้าตรงกลางลูกนี้สกัดไม่ได้ครับบอลมันข้ามคานไปครับเป็นลูกเตะมุมของบอลโต้ เด่นสั้นครับอยู่ที่เลียดี พยายามจะโยกเข้าตรงกลางครับ แล้วจ่ายคืน ถึงเกมครับยอมกินลุยครับไม่ตรงกรอบครับ นะครับข้างสนามครับมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งตำแหน่งครับของรัชดาฟอเรสต์
แล้วคนที่จะเปลี่ยนลงมานี่เป็นทางด้านเบิร์ดครับ อ่าแล้วมาดู เกมรุกของรัชดาฟอเรสตอนนี้ข้างหน้าสามคนครับ เป็นเบิร์ดเนี่ยตอนนี้ดันขึ้นมาสูงแล้วน่าจะเล่นข้างหน้าร่วมกับทางด้านต้นไปเลยครับก๊อฟหนึ่งสองมาสวยเพชรแต่เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายลิมเบิ้ลจังหวะเดียวกินอากิวครับยังได้อยู่บัง พยายามจะพลิกเข้าขวาตวัดยิงลูกนี้ไม่ผ่านจังหวะสองไปทางขวาแล้วโอ้โหดูครับไม่ไปเล่นยากครับลูกนี้มอโต้ดักกลับมาได้ตรงกลางว่างครับเพชรแต่งยิงซ้ายโอ้โหติดบล็อกกิ้งอีกทีนึงไม่ตรงกรอบครับมาจังหวะสุดท้ายครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับมา
ใช่ครับได้ยิงครับได้ยิงสองจังหวะเลยครับ แต่บอลยังไม่เข้ากรอบครับ
อ่าที่เจนที่เจอสั้น
ตัดได้อีกทีครับลูกนี้
แต่สัก
เอาครับแล้วเข้าตรงกลางลูกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งครับ
โอ้ลี่กับกิวอ่ะไม่รู้กันครับพูดจริงๆถ้าลูกนี้รู้กันสักหน่อยนึงเนี่ยมีโอกาสน่าจะได้หลุดเข้าไปโซโล่เดียวๆครับ แต่พอจังหวะนี้ไม่ให้เสียงกันนี่โอกลายเป็นเสียโอกาสไปเลยครับ
เหมือนเยี่ยไม่เหมือนไอ้คาร์ดิฟอะกูบอกให้
ใช่ มองข้างหน้าอยู่ยกขึ้นมา กิวจับบอลแรกห่างตัวไปเตะทิ้งอ่ะจังหวะนี้เตะทันแลบออกหลังซะอีกครับ ไปตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับ
ขึ้นปีกสูงเลยครับมอโต้ ยังหนีมาได้ครับจ่ายตัดตรงกลางทำชิ่งหนึ่งสองครับหลุดจากทางด้านขวาลูกนี้แล้วลูกนี้ล็อกเข้ามาตรงกลางโอ้โหครับ ไม่ผ่านครับ ยังคงเก็บได้ครับ บอลอยู่ที่ยูครับของรัชดาพอเลยครับ คือตั้งกันไปครับ อ่าครับจังหวะนี้ครับ จับบอลไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังครับ เป็นลูกเตะมุมเป็นลูกเตะมุมของมอโต้ฮะ ก็เปิดโด่งลูกนี้ อ๋อบอลมันแรงไปครับออก ทางฝั่งทางด้านโน้นนะฮะ
ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโจ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายอยู่เบิ้ลจังหวะเดียวเบิร์ดเช็ดบอลไม่ไปข้างหน้าครับเพชรกลับไปตั้งกันใหม่ที่เสาตูครับอาร์ต จังหวะเสียสองประตูเนี่ยต้องบอกเป็นการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับของมอโต้ครับ อาร์ตโอ้โหเตะขึ้นมาไม่ดีแล้วดักได้เบิร์ดพลิกไปทางซ้ายได้ครับลูกนี้แม่บอลสกูกลับมาแล้วจังหวะสุดท้ายไปเบียดนิดนึงเพื่อสินโอ้โห ให้เป็นแค่ลูกทุ่มครับจังหวะนี้ครับแม่บอกมองว่าเป็นการทิ้งที่บอลครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะลงไปแล้วไปลื่นบอลเองครับ เล่นเร็วทันทีครับต้น ดึงบอลหลบไม่ผ่านลี่แม่ดูว่าจังหวะนี้ลี่หลบไปเฉยเลยครับจังหวะสุดท้าย แล้วมือไปดันด้านหลังครับอยู่ครับโอ้โหผู้ตัดสินให้ใบเหลืองไม่จังหวะมือไปตอดครับ
นะครับ ใช่ครับมาแล้วครับจังหวะใบเหลืองแรกของเกมฮะเป็นรัชดาฟอเรสฮะได้ไปฮะเป็นยู
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับตอนนี้สำหรับมอโต้ครับจะคนที่จะลงมาเนี่ยเป็นเล่นแบ็คครับสำหรับแม็กครับ แม็กก็ตามปกติเล่นเป็นแบ็คได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับแต่ว่าจังหวะนี้ลงมาแล้วเป็นแบ็คซ้ายโอ้โหก๊อฟยิงลูกนี้ไม่ดีอีกแล้วครับ
ครับเหมือนมันลูกมันบดออกไปฮะ
ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับรัชดาฟอเรสครับยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะตอนนี้เกมผ่านมาสิบสามนาทีเสร็จๆครับมงทิ้งครับเบิร์ด จังหวะสองมอโต้ กิว บังแล้วจังหวะนี้โอ้ฟาวครับเนี่ยไปเข้าแล้วอ้าวแล้วเบิร์ดเตะบอลทิ้งครับเนี่ยจังหวะอาจจะไปหงุดหงิดครับ
อ่าครับ โดนเลยฮะเหลืองเลยครับ
เนี่ยต้องบอกว่าสกอร์นำอยู่จริงๆก็ไม่ต้องไปใจร้อนอะไรครับทางด้านรัชดาฟอเรสครับ มีการแจกใบเหลืองครับเพราะฉะนั้นต้องฟังเสียงนกหวีดครับ
ข้ามฟากครับที่แม็ก กระชากเข้าตรงกลางครับแม็กพยายามจะแหวกไปครับ ยังได้อยู่ฮะ จ่ายตัดทางด้านขวาเพชรยังคงบัง ของบอลอยู่ฮะเพชรตามกันอยู่จังหวะสุดท้ายได้ครับมาที่ก๊อฟก๊อฟทิ้งคืนที่ลี่ลี่จะพลิกลูกนี้โดนรวบด้านหลังครับเป็นลูกฟาวครับ
ขอโทษกันด้วยครับจังหวะแบบนี้ครับมา
อะไรพี่ อ๋อ ยังยัง กดเลยพี่ได้แบ่งด้วย พี่ชอบแล้วนี่ไอ้กดกดเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ชอบแล้วนี่
อ่าครับดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ
ไอ้กดกดอะไรเนี่ยกดกดอะ
อยู่คือบอลครับมี ลี่กับก๊อฟฮะ จังหวะนี้ครับเท้าซ้ายลี่ครับไหลไปทางนี้แม็กครับแปรลูกนี้โอ้โหครับโอ้โหครับลูกนี้
โอ้ไม่น่าพลาดเยอะขนาดนี้ครับแม็กกับปกติอะโอ้โหจริงๆอะเป็นคนที่ น่าจะแน่นอนกว่านี้ครับโอ้เพื่อนไหลมานี่ไม่ต้องจับเลยครับขอให้ไปให้มันตรงกรอบเป็นอย่างน้อยครับ ว่าว่าจังหวะนี้หลุดออกนอกกรอบไปแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับมาเสียโอกาสไปครับ
มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะตีตื้นนะฮะแต่ยังทำไม่ได้ครับ
ตาม ถ้าครึ่งแรกได้มาสักหนึ่งประตูก่อนเป็นอย่างน้อยก็น่าจะดีเป็นผลดีกับทางด้านมอโต้ครับ
ใช่ครับยังเล่นง่ายครับแล้วลี่จะแหวกตรงนี้ไม่ผ่านยูฮะ
โอ้ยครับโดนอีกแล้วครับลี่โอ้ยวันนี้น่วมเลยครับอุ้ยแล้วเหมือนโดนเจาะยางเข้าไปเมื่อสักครู่ครับ ดูเพื่อนหน่อยครับข้างสนามครับอ่า โอ้โห ดูน้องหน่อยครับดูน้องหน่อยครับ โอ้โหลี่นี่อาจจะถ้าเจ็บเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามมีตัวเปลี่ยนอยู่ครับ ใครจะลงครับเอาลี่ออกไปก่อนดีกว่าไหมครับ
ใช่ครับเหมือนลี่นี่โดนจังหวะที่สองครับ จังหวะแรกก็เจ็บไปครั้งหนึ่งแล้วอันนี้เป็นจังหวะที่สองแล้ว
ใช่ครับ ก็น่าจะโดนเหมือนโดนเจาะยางด้วยจังหวะขาไปโดนกันพอดีครับ อ่าก็เรียกว่าปั๊มบอลกันแล้วก็ล่วงลงไปครับแล้วจะเปลี่ยนเอาทางด้านฮิปุลงมาเลยครับทางด้านมอโต้ครับตอนนี้เอาตัวลุกลงครับ ถอดลี่ออกไปครับก็ถือว่าเปลี่ยนตัวลุกออกเอาตัวลุกลงมาครับ ต้นดูว่าแม่แย่งจากเท้าแล้วไปเองครับตอนนี้
เร็วด้วยครับต้น นะครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวครับจังหวะที่ล็อกไปแล้วครับแต่โดน มือเหนียวไว้ครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของรัชดาฟอเรสต์นะ ยิงเลยครับลูกนี้แต่ไม่ตรงกรอบครับ
ไม่เข้าด้านข้างตะข่ายเมื่อสักครู่เป็นตั้งเตะจากปากประตูของมอโต้ขึ้นมาเกมในครึ่งเวลาแรกยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บเหลือประมาณสองนาทีเศษๆครับสกอร์ก็ยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับเป็นทางด้าน รัชดาฟอเรสเนี่ยนำอยู่สองศูนย์อ้าวเจ็บนิดนึงครับโอ้โหนี่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยพี่ปุ๊ ข้ามแดนมาแล้วเล่นเร็วไม่ได้ครับ เล่นกันมาตั้งนานแล้วครับก็พยายามจะรีบเร่งครับเมื่อสักครู่
เช็คกำแพงฮะ
ใช่ครับ
จังหวะนี้ฮะ เปิดได้เข้ามาลูกนี้สกัดได้ครับ
ใบเหลืองไม่มีพี่มีแต่ฟ้าเหลือง
เอาแล้วเบิ้ล ไม่ดีครับแต่ยังได้ครับเพชร
มีแต่ฟ้าเหลือง
เปิดยาวมาแม็กเก็บลงแม็กจะทะลุช่องครับหลุดลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ ตีไข่จานได้แล้วครับสำหรับมอโต้ครับ
เอาไม่ใช่เลสเทเหรอ เลสเทหรือ beginner
เอาเกมขึ้นมาแล้วครับสำหรับ มอโต้ครับ สองประตูต่อหนึ่งครับในช่วง นาทีเศษก่อนหมดเวลาครับ
ถ้าแพ้อีกก็ไม่ได้ขึ้นแล้วนะมึง ก็เบอร์รี่แรงแล้วอะไร ดาร์บี้
เป็นจิวนะครับที่ยิงให้มอโต้ครับตีไข่แตกขึ้นมาครับตีขึ้นมาครับเป็นหนึ่งสองครับ
อันดับหนึ่งสองใกล้กันเบอร์รี่เลสเตอร์ แต่อันดับสามสี่ห้าหก
เอาไอ้ปูดูว่ามาสับเท้าหลอกล่ออยู่เจอลุมสองต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ชายจับบอลแรกไม่ดีหายตัวเบิร์ด กระดกขึ้นมาข้างหน้าเป็นของมอโต้เพชรยิงโอ้โหหลักเท้าไม่ดีจังหวะนี้
ใช่ครับอาจจะดูใจร้อยไปนิดครับ มัน หมดเวลาครับ
ก็จังหวะบอลน่ะมันไม่เป็นใจแล้วพยายามจะไปรีบยิงครับ นาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกแล้วก็จะมีการทดเวลาบาดเจ็บออกไปหนึ่งนาทีครับสำหรับครึ่งแรกครับเพราะฉะนั้นก็เหลือประมาณนาทีเศษๆครับ ยังเป็นทางด้าน รัชดาฟอเรสครับนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ ในช่วงท้ายแล้วครับ มอโต้นี่ได้ประตูแรกมานี่ตอนนี้ก็ ขอแค่ประตูเดียวเพื่อจะกลับสู่เกมครับตอนนี้เอาจับบอลไม่ดีเปิดอย่าทิ้งออกมาได้ครับยังเป็นของรัชดาฟอเรสครับทางซ้ายครับเบนซ์ให้ตามช่องมาต้น จะไปแตะจังหวะเดียวให้เพื่อนลูกนี้ไม่แม่นครับทิ้งยาวขึ้นมาสวยปุ๊บกระดกลูกนี้ลูกมายิงโอ้โหเกลก็มาเดียวเน่งครับ น่าจะได้ครับโอ้โหจังหวะเพื่อนในจ่ายบอลจังหวะเดียวพี่ปุ๊ครับ โอ้โหแล้วไปตวัดด้วยขวาลูกนี้ไปติดเซฟผู้สองตัววิตะจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับมอโต้ลงมาแม็กยิงยัดมาจังหวะซ้ายเอาบอลฉลับยิงที่หนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้นี่เป็นเจ้ากอล์ฟครับมาแล้วลูกนี้ไปยืนถูกที่ถูกตำแหน่งครับ
ใช่ครับเสมอแล้วครับสกอร์ตอนนี้สองสองฮะ
โอ้โหเอาครับมาจับดูครับนำสองศูนย์ครับรัชดาฟอเรสต์เกม ช็อตไปดื้อๆครับโอ้โหมอโต้สองประตูติดต่อกันเลยครับตอนนี้ครับจากทางด้านกิวกับก๊อฟครับโอ้โหก๊อฟมาถึงจังหวะแรกยิงไม่ติดบล็อกแล้วจังหวะสองยิงซ้ำเสียบสามเหลี่ยมครับโอ้โหแน่นอนจริงครับ หลังจากได้สองประตูนี่รัชดาฟอเรสต์เกมลุกไม่มีเลยครับโอ้โหต้องบอกอย่างนั้นครับ แล้วมาอีกแล้วครับแต่ทิ้ง แม็ก เพชรหนุนขึ้นหน้ามาโจแม่ดูก็ยังโดนลูกกลางอากาศกันอยู่แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก